สวัสดีครับโอ้โหน้องเหงื่อไม่ทันซึมเลยเป็นไงโอ้โหจังหวะจบเลยเกม
ครับ
เราคิดไหมว่าเกมมันจะจบแบบนี้
ไม่ครับ เตะตวัดเข้าเฉยๆตั้งใจ
ลูกเราตั้งใจไหมลูกนี้ ตั้งใจเป็นลูกซ้อมเลย
ครับ
เราคิดไหมว่าเกมมันจะจบสั้นจบง่ายแบบนี้แบบไม่ต้องเหนื่อยเลย
ไม่คิด
ไม่คิดเราวางเกมวางแผนมายังไงครับ
เข้าปั้มเดินเร็ว
ก็คือวางเกมวางแผนมาเดินจับในปั้มตีแต่ว่าไม่คิดเหมือนกันว่าเกมจบไวกว่าที่คิด
ครับ ครับ
ถ้าเกิดจังหวะนั้นไม่ได้ลูกเตะก้านคอคิดว่าเกมจะออกมาในรูปแบบไหน
ก็เบียดเบียด
เบียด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 ไปก็น่าจะ
เขาน่าจะหมดแรง
เหลื่อมๆน่าจะชนได้เบียดได้
ครับ
ก็น่าจะชนะแต่ว่าน่าจะเหนื่อยอยู่แต่ว่าเกมวันนี้จบแบบไม่เหนื่อยไม่เจ็บตัวเลย
ครับ ครับ
อาชีพเท่าไหร่ครับจังหวะนั้นหวดแข้งนั้น
น่าจะได้จากพักยก10,000
10,000เบ็ดเสร็จเท่าไหร่ ก้านคอดอกนั้นมีมูลค่ากี่บาทอะ
น่าจะ 20,000ครับ
20,000โอ้โหไม่รวมค่าตัว
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่เหนื่อยเลยไม่เจ็บตัวเลยไฟนี้
ครับ
พูดง่ายๆวิ่งลดหนักซ้อมเบิ้ลเป้านี่เหนื่อยกว่า
เหนื่อย
วันนี้ดีกว่าหรือว่าไม่ดีหรือมันมีข้อดีข้อเสียไงน็อกไวแบบนี้
ดี
ดีกว่าไม่ต้องเหนื่อย
ครับ
เกมจบไวเลย
ครับ
สบายสบายเลย
ครับ
ต่อยรอบหลังอีกรอบนึงก็ได้เนี่ย
ครับ
<laughs> โอ้ยจะจบไวเลย วันนี้พอใจผลงานของตัวเองไหมหรือว่ายังไม่ได้เห็นอาวุธอะไรมากมาย
ก็ยังไม่ค่อยเห็น
ก็ยังไม่ได้เห็นอาวุธอะไรมากมายก็ประเมินไม่ได้นะว่าตรงไหนบกพร่องตรงไหนที่ต้องปรับปรุงแก้ไข
ครับผม
แต่ที่ดีใจก็คือหวดก้านคอน็อกเลย
ครับ
เด็ดขาดจริงๆเลย วันนี้โชว์สวยอยากฝากถึงใครบ้างครับ
ฝากถึงยายโควุฒินุ้ยครับ
วันนี้
ผมทำได้ครับ
ครับผมก็ยินดีกับชัยชนะครั้งนี้ด้วยครับผมครับ